สวัสดีครับเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่มั่นใจน่าจะเห็นผมเซตไปแล้ว อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วกับ Nui monogatari ครับผม วันนี้มีไอเดียเด็ดๆเด็ดๆมาบอกครับผม เกี่ยวกับการทำความสะอาด grip tape เห็นไหม grip tape มันจะมีความแบบ โคตรเลอะอะ เลอะจริงๆวันนี้ก็เลยจะมาแบบว่าเออทำความสะอาดมันหน่อยทำยังไงดีให้มันสะอาดขึ้นเคยสั่งไอ้ตัวนี้มา เคยสั่งไอ้ตัวนี้มาใช้แต่จำไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไร แล้วรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ พอใช้ได้อยู่นะเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆน่ะ น่าจะเคยลองมาเหมือนกันน่ะไอ้ตัวเนี้ย วิธีมันทำอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่คราวเนี้ย ผมเอาตัวนี้มาใช้เว้ย พยายามลองแล้วจนเป็นอย่างเงี้ย คือถูแม่งแบบ คือพยายามถูแบบ แบบเยอะอะ เนี่ย คราบเงี้ยเห็นปะ การทำความสะอาดนะวันนี้เราจะมาสอนการทำความสะอาด grip tape เห็นนะ ใหม่ขึ้น มันใหม่ขึ้นจริงนะ มันใหม่ขึ้นจริงแต่แม่งโคตรเหนื่อย บอกเลยโคตรเหนื่อยเพราะว่า มันใช้แรงเยอะแต่ว่ามีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง ไปเจอกันที่ลานสเก็ตนะครับเขาชื่อว่าพี่นัทเขาเล่นอยู่ที่ปากน้ำนะครับในอดีตเมื่อก่อนแล้วก็ไปเจอกันที่แบริ่ง เขาก็แนะนำบอกว่าเนี่ยเฮ้ยลองไปซื้อนี่มาดูเดเขาเรียกว่าสลาม สลามอเนกประสงค์ใช้ทำความสะอาดอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างอ่ะ เราก็เลยว่าเฮ้ยมันแล้วมันใช้ทำความสะอาด grip tape ได้เหรอวะพี่ เนี่ยสภาพอย่างเงี้ย เขาบอกมึงลองลองเอามาดูก่อน เราก็เลยแบบ ไม่เคยนะครับไม่เคยไม่เคยได้ลองจริง ก็ ไปซื้อมาลอง ราคามันก็อยู่ประมาณยี่สิบบาท แต่ว่าเดี๋ยวจะดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงผลมันอะ มึนๆนิดนึงครับช่วงนี้ มึนอีกแล้ว อ่ะ ลักษณะมันอะเป็นเหมือนเจลอะนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีผลต่อต่อแผ่นทำให้แผ่นบวมหรือเปล่า นี่นะครับ ตอนแรกแผ่นยังเลอะอยู่เนี่ย ยังเยอะอยู่ฝุ่นมันเยอะอะที่เราเล่นสเก็ตนะครับลานอะที่เล่นอะ เขาก็เลยบอกว่าให้แนะนำเอานี่มาลองดู ผมก็เฮ้ยมันน่าจะดีไหมอะไรเงี้ยแต่ใจก็แอบกลัวว่าแผ่นจะบวมหรือเปล่าเพราะมันจะมีน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาจับแล้วมันไม่เหมือนน้ำอะ มันเป็นเหมือนน้ำมันอะ น้ำมันบางๆของมันนะนะ อ่ะก็เดี๋ยวมาลองดูก่อนว่ามันจะใหม่ขึ้นป่ะ ถ้ามันใหม่ขึ้นน่ะอยากให้ไปลองทำกันดูเพราะว่าเฮ้ยมันถูกดีว่ะยี่สิบบาทเอง ตาม Shopee ตามร้านขายของทุกอย่างยี่สิบบาทเพราะว่า อันนี้เป็นการเล่นแค่ ครั้งเดียวสองครั้งเองมั้งในแผ่นเนี้ย เลอะแล้วเห็นปะ แล้วถ้าเราไม่หมั่นทำความสะอาดมันอะ เราอาจจะต้องเปลี่ยน grip tape ไง อีกสองร้อยห้าสิบบาทสามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบห้าร้อยแล้วแต่ นะครับเดี๋ยวจะลองดูก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง ลุ้นไปลุ้นไปพร้อมกัน กล้องน่าจะมองไม่เห็นยังมองไม่เห็นอยู่มั้ง แต่เหมือนมันจะดีขึ้นอะสลามอะนะเขาเรียกว่า เอ่อ ที่ทำความสะอาดสลาม นะครับที่ทำความสะอาดสลามที่ทำความสะอาดอเนกประสงค์สลาม ราคาประมาณยี่สิบบาท ใช้ทำความสะอาด grip tape ผมว่าดีผมว่าดีกว่านี้ นะครับแต่ยังไม่แห้งดีว่ะ แต่ถ้าอาจแห้งแล้วอาจจะยังไม่ดีมากก็ได้ มีความเปียกนิดนึง แต่เมื่อกี้มันเยินจริงว่ะตอนแรกนะ คือมันเยินเลยมันเยินมากอ่ะ ฝุ่นมันเยอะมากอ่ะ แป๊บหนึ่ง อดทนดูไปก่อน นานๆที ลงคลิปแบบให้วิชาการนะเนี่ย คิดว่ามันดีแล้วมีประโยชน์มากอ่ะ แต่ก็เดี๋ยว อาจจะ บวมก็ได้ แผ่นนะ อะไรที่เราไม่รู้บางทีมันก็ต้องลองเลยใช่ป่ะแล้วถ้ามันดีอ่ะเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับในการที่ ลองเองมีคนอื่นมาเคยลองให้ อันนี้พี่เขาเคยทำมาแล้วเราก็เลยมาทำตามนะครับ จริงๆก็ยังไม่เสร็จดีอ่ะแต่ว่า ความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ นะครับมันดีขึ้นเยอะ มัน มันไม่มันก็ยังไม่ได้แบบเปียกหรืออะไรนะ แต่ว่ามัน ขี้ฝุ่นอ่ะ มันออกดีว่ะเนี่ย เพราะมันมาเหมือนเป็นแป้งมาติดบนนี้เต็มเลย นะ อ่ะเดี๋ยวจะรอมันแห้งหน่อยก็ได้นิดนึง ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะระหว่างทางระหว่างรอนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์มันก่อน มันจะเป็นเหมือนเจลอ่ะ อืมหอมด้วย แต่ความรู้สึกมันก็จะเหมือนมีน้ำมันไหมไม่เหมือนเท่าไหร่ เหมือนมีน้ำมัน oil ในตัวของมันนะครับ เป็นแบบแอลกอฮอล์ดีกว่า เออเรียกว่าแอลกอฮอล์ดีกว่า นะอย่าเรียกว่าน้ำมันหรือเรียกว่าแอลกอฮอล์ดีกว่านะครับ และข้อดีของมันก็อาจจะเออเก็บไว้ใช้ได้ไหมรอบหน้าก็น่าจะใช้ได้ เพราะว่าตอนที่ซื้อมามันเป็นอย่างนี้ มันอยู่ในกล่องนี้ เราก็ต้องเก็บกลับไปที่เดิมก่อน อ่ะ ประหยัดไหมยี่สิบบาท แล้วเดี๋ยวไว้รอบหน้า คราวนี้ น่าจะแห้งแล้วปะถ้ามันเปียกกันนะ ก็ยะมันก็ อ่ะฝุ่นออกว่ะ ฝุ่นออกแต่คราบคราบขี้ดินที่มันลึกๆอ่ะดินเปียกๆอ่ะ มันอาจจะยังมีบ้างอะนะ แต่รวมๆแล้วอ่ะตอนแรกที่มันเป็นสีขาวอะนะรวมๆเฮ้ยมันดีขึ้น โอเคไหมครับอันนี้ก็ เป็นเกร็ดความรู้อีกแล้วว่ะเชื่อว่ามันดีและมีประโยชน์จริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยโอเคลองไปใช้ดูสลามนะครับแก๊งเตอร์ เอ็กเค แปด ไปแล้ว